อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหยังพี่น้อง ตี๋เล็กเป็นคนมักกินเอียน เอียนนี่ก็คือปลาไหล เวลาเลาไปเฮ็ดงาน เลาไปทางชุมพลเลาก็สิไปสั่งอยู่ร้านประจำเลา ล่าสุดสั่งมาสองโลนะคะ ตั้งแต่วันที่อาจารย์มาเอารถ ต้มไปแล้วหม้อหนึ่ง แต่ไม่รู้ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ แล้วเราจะมาดูว่าตี๋เล็กจะทำอะไรกับมัน โอ้พี่น้อง ว้าว เหลือหลาย อุ้ยตีตัวใหญ่สุดบ่นั่น
อืม
มาดูกันค่ะ ท้องเสียอย่างมันนี่
เอาอันหัวอาหารให้มัน
ตี๋เล็กว่าเสียหัวอาหาร หัวอาหารมันกินหยังเป็นหัวอาหาร
เป็นเนื้อ
ฮะ
เนื้องัว
กินเนื้องัว
อืม
ปลาดปลาไหลโลละสองร้อย
เอียน
เนื้องัวโลเท่าใด
สามร้อย
สามร้อย สรุป ซื้อปลาไหลแล้วก็ซื้อเนื้องัวมาให้ปลาไหลเพื่อเจ้าของสิได้บริโภคพี่น้องเคยมีบ่ ปกติคนทั่วไปเขาก็สิซื้อแค่กินมื้อเดียว อันนี้ผัวข้อยซื้อไว้เลี้ยงไว้ถ้ากินพี่น้อง ช่วงนี้วุ้นก็บ่ได้ไปนำสามีเด้อ อยู่บ้าน ลาออกจากวงการแล้วพี่น้อง ลาออกจากวงการช่วงนี้ปล่อยให้เขาไปคนเดียวนะคะ สั่งคนเด้ สั่งคนเอาฝอยล้างจานมาถูรถพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดู
เนื้องัว เนื้องัวเนื้องัว
เอาฝอย นี่พี่น้องเนื้องัว ซื้อเนื้องัวมาให้เอียน มาเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดวุ้นก็บ่เคยเห็น ครั้งแรกนะคะ ดีแล้วเราจะมองรู้ได้ยังไงว่ามันจะกิน
กินเดี๋ยวมันก็กิน เบิดแท้ละ
เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องมันจุบๆแล้ว ซื้อเนื้องัวมาเลี้ยงปลาไหล โทรศัพท์ใครดัง
จ้ะ
มารอดูว่ามันจะกินไหม มันย้อนแสงวะตีบ่กินดอกอ่ะ
กิน
มันเริ่มได้กินแล้วเนาะหืม
โทรศัพท์เขา
เพิ่นซื้อเพิ่นก็สิซื้อเทื่อละหลายโลเดะพี่น้อง สองโล สามโล เพิ่นซื้อเพิ่นก็สิมาขังไว้จั่งซี้แหละ แต่วุ้นบ่ค่อยได้ถ่าย แต่ว่าปกติก็บ่ได้เอาไปโดนปานนี้เนาะ
อืม
ปกติก็บ่เกินอาทิตย์เราก็เฮ็ดกินแล้วอุ๊ย
ไปเดี๋ยวมันก็กินมาปิด
เรานี่อยากเห็นตอนมันกินน่ะ บ่ได้ถ่ายไว้ให้ เอฟ ซี เบิ่งตอนมันกินเหล้าเนาะ
มันตื่น มันตกใจอยู่ว่าอิหยังวะว่าหันวะ มันตก มันเห็นคนมันบ่กล้ากิน
เดี๋ยววุ้นจะสต็อปไว้ก่อนแล้ววุ้นจะปิดไว้ แล้วอีกสักพักวุ้นจะมาเปิดให้ดูว่ามันกินไหม
เปิดไว้จั่งซี้ล่ะเจ้าของยังปิดก็ได้
พี่น้องมันจะกินแล้วพี่น้อง กินแล้ว กินแล้วทุกคนมันกินแล้ว กินบ่นั่น บ่ทันได้กิน มันตื่นคนเท่าใดบุพี่น้อง เดี๋ยววุ้นสิพามาเบิ่ง สต็อปหยุดไว้ก่อนให้ปล่อยให้มันกินก่อนเนาะ จั่งมาเบิ่งว่ามันกินอีหลีบ่ อันนี้ก็ ตี๋เล็ก เตรียมอุปกรณ์ไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง เอามาให้เฮ็ดหยังก็เอาไว้ในรถว่ะ
นี่ก็บ่ซักบ่หยังติ
เออ ใส่แล้วถิ้มเลย
เอาไปถิ้มว่าซั่น
ประมาณ สี่วันแล้วนะคะ ที่วุ้นไม่ได้ไป อยู่บ้านก็กินแล้วก็นอนพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังดอก คือฝนสิตกนี่ล่ะมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผู้ใดโทรมา
ซักบ่เอาเว้ย
หลังรถนะคะ อุปกรณ์ จักอิหยังแหน่ สิส่ง สิเอาอุปกรณ์ไปส่งลูกน้องสองมื้อแล้วพี่น้องบ่ฮอดจักเที่ย ทั้งยาง ทั้งอิหยังแหน่นี่ เบิดนี่ก็เกือบฮอดหมื่นเดะพี่น้อง อุปกรณ์เบิ่งมันคือจั่งเศษขยะเศษเหล็กนี่ล่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเอาถังขยะทิ้งเด้อ ว่าสิขี่หูหลับตับไหม้บ่เบิ่งเดะ ปะพี่น้องไปจอบเบิ่งเอียนก่อน เดี๋ยวไปจอบเบิ่งเอียนก่อน มันยังบ่กินพี่น้อง มันยังไม่กินนะคะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคลิปลงเลย บ่ได้ออกไปไส ให้แต่ตี๋เล็กไป พอดีมีงานศพข้างบ้านนะพี่น้อง เราสิไปไสมาไสมันก็บ่คือ ก็ต้องอยู่ช่วยเพิ่นก่อน เพราะว่ายายข้างบ้านเสียนะคะ ก็เลยช่วงนี้ให้ตี๋เล็กออกลุยคนเดียว บุญก็ นี่ค่ะ ข้างบ้าน เผาเมื่อวานวันนี้ก็ทำบุญนะคะ ก็เลยต้องอยู่ก่อน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร พามาดูตี๋เล็กเลี้ยงปลาไหล ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันบ๊ายบายค่ะ